สวัสดีค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ลูกกวางตัวหนึ่งกลับมาท่ามกลางฝูงญาติพี่น้องพร้อมหน้าพร้อมตาเลย แต่อีกลูกกวางหนึ่งกลับมาตัวคนเดียว เออ ภาพนี้มันชวนให้คิดนะคะ
ครับ เป็นภาพเปรียบเทียบที่แบบชัดเจนมากเลยนะ มันคือจุดเริ่มต้นของการคุยกันวันนี้จากนิทานชาดกเรื่องลูกกวางสองพี่น้อง
เรื่องนี้น่าสนใจมาก คือเป็นเรื่องในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า ตอนที่ท่านเสวยพระชาติเป็นพญากวาง
อืมเป็นพญากวางที่มีคุณธรรมมาก แล้วก็มีลูกชายสองตัว คือลักขณะซึ่งต่อมาคือพระสารีบุตรกับกาละ เออคนเนี้ยคือพระเทวทัตในอนาคต
ค่ะ พญากวางผู้เป็นพ่อนี่ถือเป็นสุดยอดผู้นำเลยนะคะ ทั้งฉลาด ทั้งดูแลฝูงกวางเป็นพันๆตัวอย่างดี อยู่ในป่าแถวเมืองราชคฤห์
ครับ แต่ลูกสองตัวนี้สิ นิสัยต่างกันเลย
ใช่ค่ะ ต่างกันชัดเจน ลักษณะนี่จะแบบมีศีล สุขุม รอบคอบ
อืม ส่วนกาละก็จะออกแนว เอ่อสะเพร่า หุนหัน ไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังเท่าไหร่
แล้วความต่างตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นประเด็นสำคัญที่เราจะมาดูกันว่ามันนำไปสู่ชะตากรรมที่ต่างกันยังไง
ครับ เรื่องมันก็เริ่มตรงที่พญากวางผู้พ่อเริ่มแก่ตัวลงอะครับ ก็เลยคิดว่าจะวางมือ
อ๋อ ก็เลยมอบหมายหน้าที่ให้ลูกดูแลแทน
ใช่ครับ แบ่งบริวารพันตัวนี่แหละออกเป็นสองฝูง ฝูงละห้าร้อยตัว ให้ลูกแต่ละคนไปดูแล
ตอนนั้นปฏิกิริยาของลูกสองตัวก็ต่างกันเองนะคะ
ต่างกันเลย ลักษณะนี่แบบแสดงความเคารพ ไม่อยากให้พ่อวางมือเลย บอกว่ายังอยากให้พ่อดูแลอยู่
อืม แต่กาละนี่รีบรับคำเลยนะคะ ดูเหมือนจะมองเห็นแต่เอ่ออำนาจโอกาสที่จะได้คุมฝูงเอง
ครับ พ่อกวางก็คงเข้าใจเจตนาลูกทั้งสองนะ แต่ก็นั่นแหละครับ จุดเปลี่ยนสำคัญมันมาถึงช่วงฤดูเก็บเกี่ยว
ช่วงนั้นประมาณเดือนสามเดือนสี่ข้าวพืชไร่กำลังสุกงอมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วพวกสัตว์ป่ารวมถึงกวางเนี่ย ก็มักจะออกมาหากินพืชผลพวกนี้ ชาวบ้านเขาก็ต้องป้องกันไร่นา ก็เลยวางกับดักเยอะแยะไปหมด
ทั้งหลุมพราง ทั้งบ่วง ทั้งแร้ว อันตรายมากเลยนะคะสำหรับฝูงกวาง
อันตรายมากครับพญากวางผู้พ่อมีประสบการณ์ ก็เลยแนะนำลูกทั้งสองว่า เออ ช่วงนี้มันอันตรายนะ ให้พากวางอพยพไปหลบภัยที่เชิงเขาก่อน
ให้ไปที่ปลอดภัย รอจนกว่าฤดูเก็บเกี่ยวจะหมดไปก่อน ค่อยกลับมา
ครับ นี่แหละคือบททดสอบความเป็นผู้นำครั้งแรกของทั้งคู่เลย
แล้วกาละเป็นยังไงบ้างคะ ในการนำฝูงครั้งนี้
กาละนี่เอ่อแสดงความประมาทออกมาเต็มที่เลยครับ คือไม่พิจารณาเลยว่าเวลาไหนปลอดภัย เส้นทางไหนควรเลี่ยง
นำฝูงออกเดินทางแบบไม่ดูตาม้าตาเรือเลยว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยครับ บางทีก็ออกเช้า บางทีก็เย็น บางทีก็หัวค่ำซึ่งเป็นเวลาที่ชาวบ้านยังอยู่หรือออกมาดักสัตว์พอดี
ผลลัพธ์ก็เลยน่าเศร้าเลยสิคะ
เศร้ามากครับ ฝูงกวางของกาละถูกดักจับ ถูกฆ่าไปเยอะมาก ตอนขาไปก็เสียไปเยอะ ขากลับก็ไม่ระวังอีก
ส่วนสุดท้าย
สุดท้ายไม่เหลือใครเลยครับ กาละกลับมาถึงที่อยู่เดิมตัวคนเดียว บริวาร ห้าร้อย ตัวหายหมด
โห ฟังแล้วหดหู่จัง มันไม่ใช่แค่ความผิดพลาด แต่มันคือการขาดความใส่ใจ ขาดความรับผิดชอบต่อชีวิตบริวารเลยนะคะ
ใช่ครับ มันสะท้อนภาวะผู้นำที่แย่มากๆ คือคิดถึงแต่ตัวเอง ไม่ได้คิดถึงส่วนรวมเลย ตรงกันข้ามกับลักษณะแบบสิ้นเชิง
ลักษณะทำยังไงคะ
ลักษณะนี้รอบคอบมากครับ เขาวางแผนอย่างดีเลย เลือกเวลาเดินทางที่ปลอดภัยที่สุด คือตอนเที่ยงคืน
อ๋อ ตอนที่ชาวบ้านหลับกันหมดแล้ว
ครับ แล้วก็เลือกเส้นทางที่เลี่ยงหมู่บ้าน ไม่ผ่านจุดเสี่ยง
ไม่ใช่แค่วางแผนเรื่องเวลาเส้นทางด้วยใช่ไหมคะ เหมือนจะมีเรื่องการจัดการภายในฝูงด้วย
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก เขามีการประชุม ชี้แจงแผนให้บริวารเข้าใจก่อนเดินทาง กำหนดการเดินทางพร้อมกันหมด แล้วก็มอบหมายหน้าที่ด้วยนะ
มอบหมายยังไงคะ
ให้กวางหนุ่มๆที่แข็งแรง ช่วยดูแลกวางเด็ก กวางแก่ แล้วก็กวางตัวเมียที่อาจจะเดินทางช้ากว่า หรือต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ
โห นี่คือการจัดการการสื่อสารแล้วก็การสร้างทีมเวิร์กที่ดีมากๆเลยนะคะ
ครับ มันคือการมองการไกลและใส่ใจในทุกรายละเอียดจริง ๆ แล้วผลลัพธ์ก็พิสูจน์วิธีของเขา
เป็นยังไงคะผลลัพธ์
และขณะนำบริวารทั้ง ห้าร้อย ตัว รอดปลอดภัยกลับมาครบถ้วน ไม่มีใครเป็นอะไรเลย ทั้งขาไปและขากลับ
สุดยอดเลยค่ะ นี่คือผลของความรอบคอบ ความใส่ใจและการวางแผนที่ดีจริง ๆ
ครับ มันแสดงให้เห็นว่าผู้นำที่ดีต้องมีทั้งปัญญา และที่สำคัญคือความเมตตา ความเข้าอกเข้าใจผู้ตามด้วย
พอทั้งสองคนกลับมาพญากวางผู้พ่อเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยสิคะ
ชัดเจนมากครับ พ่อกวางก็เลยกล่าวสรุปเป็นบทเรียนให้เห็นเลยว่า เนี่ย ลักษณะเป็นผู้มีศีลรู้จักดูแลบริวารด้วยความห่วงใย ก็เลยกลับมาพร้อมหมู่ญาติพรั่งพร้อม
ส่วนกาละ
ส่วนกาละผู้ที่ขาดคุณธรรมขาดความใส่ใจ ก็เลยต้องกลับมาอย่างโดดเดี่ยว รับผลของการกระทำไป
บทสรุปนี้คมคาย แล้วก็ให้ข้อคิดที่ดีมากๆเลยนะคะ เรื่องภาวะผู้นำเนี่ย
ใช่ครับ มันตอกย้ำเลยว่า ผู้นำที่แท้จริงเนี่ยไม่ได้วัดกันที่อำนาจ หรือตำแหน่งที่ได้มาเท่านั้น
แต่มันวัดกันที่ปัญญา ความรอบคอบ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความสามารถในการดูแลทุกสุข ความปลอดภัยของคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของเรา
การมองเห็นคุณค่าของทุกคนในทีม ไม่ใช่แค่ใช้เขาเป็นเครื่องมือ
เหมือนที่กาละมองบริวารเป็นแค่ทางผ่านไปสู่อำนาจ แต่ลักษณะมองบริวารเป็นเหมือนครอบครัว เป็นชุมชนที่ต้องปกป้อง
ถูกต้องครับ ซึ่งมุมมองที่ต่างกันเนี่ยแหละ ที่กำหนดชะตากรรมของทั้งผู้นำและผู้ตามเลย
บทเรียนจากชาดกเรื่องนี้ถึงจะเก่าแก่แต่ก็ยังใช้ได้กับทุกยุคทุกสมัยเลยนะคะ ไม่ว่าจะในบริบทไหนก็ตาม
จริงครับ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่ทำงานหรือในชุมชน ผู้นำที่สร้างความไว้วางใจ ปกป้องคนของตัวเองจากความเสี่ยง สื่อสารอย่างเข้าใจ ยอมสร้างความผูกพัน และก็ความสำเร็จที่ยั่งยืนได้มากกว่าแน่นอน
เอาละค่ะ นี่ก็เป็นบทเรียนสำคัญที่เราได้จากการสำรวจเรื่องราวของลูกกวางสองพี่น้อง ผู้นำที่แตกต่าง หวังว่าเรื่องราวนี้จะให้แง่คิดที่เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ
ครับ ก่อนจะจบ ผมอยากชวนให้ลองคิดตามนิดหนึ่งนะครับว่า ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มีการกระทำเล็ก ๆ น้อย ๆ อะไรบ้าง ที่อาจจะสะท้อนความเป็นผู้นำแบบลักษณะ หรือกาละในตัวเรา
อืม น่าคิดค่ะ
แล้วเราจะเอาความรอบคอบ การมองการไกล และความเข้าอกเข้าใจแบบลักษณะ มาปรับใช้ยังไงได้บ้าง เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง สร้างความเกื้อกูลกันในกลุ่ม หรือในทีมที่เราเป็นส่วนหนึ่งอยู่ได้บ้างครับ